สำหรับกลองสะบัดชัยนะคะ เป็นกลองที่ ขออภัยค่ะ เป็นกลองที่มีมานานแล้วนับหลายศตวรรษ การตีกลองสะบัดชัยเป็นศิลปะ การแสดงพื้นบ้านล้านนาอย่างหนึ่ง ซึ่งมักจะพบเห็นในขบวนแห่ หรืองานแสดงศิลปะพื้นบ้านในระยะหลัง โดยทั่วไปลีลาในการตี
สำนักงานการศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสี่นะครับ ท่านป้อกำนันชินโชติปนัน ท่านผู้อำนวยการนิตยาบุญเปงคณะครูอาจารย์จากชัยปราการ ท่าน ผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆที่รักทุกคน เปิ้นว่าเลิกประเพณีบ่ดีเลิกละไข่ก็อวดอ้างชมเชย อัธยาศัยนั้นอู้กันเปิดเผยบ่มีเฉยเมยอู้เอ่ยกันได้ ผูกมิตรไมตรีน้องพี่ไก่ใกล้คน wianghaeng เพียบพร้อมอู้จาปาใสด้วยใจอ่อนน้อมมีจิตเจ็ดต้อมกาลุนซื่อสัตย์ต่อมิตรบ่คิดหลีกหนีฟู่จาพาทีไม่ตรีรับตอน เมตตาปราณีบ่มีปลิ้นปล้อนเที่ยงแท้แน่นอนยิ่งนัก วัฒนธรรมน้อมนำจ้องจัก